คำถามบอกว่า น้องอายุจากคุณสิภารักษ์นะครับ น้องอายุ ยี่สิบเป็นมีตกขาวเป็นแบบแป้งมีกลิ่นนะครับ
ครับ
แนะนำทานบีมอพิงค์นะครับคู่กับบีมอซีพัทไม่ต้องเพิ่มนะครับ อายุ ยี่สิบ ทานบีมอพิงค์ให้ถึงเท่านั้นเองเช้าชาทานเช้า หนึ่ง เม็ดเย็น หนึ่ง เม็ดแล้วก็บีมอซีพัทเช้า หนึ่ง เม็ดเย็น หนึ่ง เม็ดนี่ก็ก็พอแล้วนะครับแต่ว่าถ้าอาการตกขาวยังไม่ดีขึ้นก็ต้องไปเช็คแล้วครับพี่ว่ากินของหมักดองหรือเปล่า
ครับ อานี่สำคัญ
นะบางคนโอ้เป็นตกขาวจังเลยไม่ยอมหายเลย
ครับ เออ
กะปิดิบๆอย่างเงี้ยครับพี่ปอกมะม่วงจิ้มกะปิดิบกินนะปลาร้าดิบเป็นตอนฉีกกินอย่างเงี้ยนะ
น่ะ ปลาร้าดิบ ๆนี่นี่มันใส่ตอนฉีกเลย
หน่อไม้สดหน่อไม้ดองนะอาหารแสลงของหมักดองนี่ไม่ต้องกินเลยนะ
ครับ ครับ อันนี้สำคัญมาก
นะก็ถึงจะเพราะฉะนั้นต่อให้กินบีมอพิงค์วันละสิบเม็ดนะถ้าไปกินของแสลงพวกนั้นก็
ครับ
มันไม่มีทางหายนะครับไม่มีทางหายก็ต้องดูแลสุขภาพดีสองอย่านอนดึกครับคนเป็นตกขาวนี่อย่านอนดึกนะก็ต้องนอนหลับให้ดีพักผ่อนให้ดีนะครับพี่แล้วก็ถ้าเกิดว่าน้ำหนักตัวเยอะอันนี้ก็จะเสี่ยงที่การตกขาวเนี่ยจะจะมีปัญหาเยอะรุนแรงนะครับพี่ก็
ไม่มีครับ อ๋อ ครับ ครับ
ทานกาแฟได้นะเด็กอายุยี่สิบก็ทานกาแฟได้นะในการที่จะช่วยลดไขมันในกระแสเลือดนี้ก็ฝากพี่สุภารักษ์ลองดูเนาะลองแนะนำดูแล้วก็ย้อนกลับไปดูว่าเนาะน้องเนี่ยนะครับ
ทานกาแฟได้แล้วครับ ทานอาหาร
มีอ่าดูแลเรื่องอาหารการกิน
ผิด อา ต้อง
ยังไงหรือเปล่านะ
ครับ ต้องเรื่องอาหารนะครับ
นะครับพี่แล้วก็กินยาบางคนก็โอ้โหตั้งแต่เด็กเลยอายุสิบสอง สิบสามมีประจำเดือนก็กินยาแก้ปวดมาตลอดเงี้ย
อืม โอ้โฮ
นะกินยาแก้ปวดมาตลอดหรือ
ของเสียไม่เคยออกเลย
บางคนก็นะครับพี่ชั้นในอะไรก็ดีเนี่ย
ครับ
ทำความสะอาดดีไหม
ครับ
นะซักดีหรือเปล่านะครับตากโดนแดดบ้างหรือเปล่านะ
ครับ
บางคนก็มีความการติดเชื้อที่
ติด
ที่ที่ชุดชั้นในได้
เพราะถ้าอยู่ถ้า ถ้าอยู่ใน ใน ที่อับชื้นอะ มันอาจจะเป็นเชื้อรงเชื้อรา
อ่า
ติดเชื้ออะไรได้
เวลามีรอบเดือนอ่าเวลามีรอบเดือนเนี่ยนะครับการเปลี่ยนเปลี่ยนผ้าอนามัยเปลี่ยนยังไงนะดูแลยังไงทุกอย่างครับเป็นเป็นความเกี่ยวเนื่องกันทั้งหมดนะครับนั้นเราทานแล้วเราทานผลิตภัณฑ์แล้วแนะนำแล้วต้องกลับไปดูสุขภาวะสุขอนามัยของ
ครับ ครับ ครับ
ของน้องด้วยนะครับงั้นก็พยายามนะเด็กบางคนก็เป็นตกขาวมากๆกังวลก็โอ้โหเวลาเข้าห้องน้ำทีก็ใช้น้ำฉีดล้างเนี่ยอันนี้อันตรายนะอย่าไปใช้น้ำฉีดล้างเข้าไปในช่องคลอดนะครับ
นะครับ อืม ครับ
อันนี้อันตรายเลยนะใช้ผลิตภัณฑ์ต่างๆนะแล้วก็ดูแลให้ดีเนาะ
ครับ
ทำความสะอาดเท่าที่ควรจะทำ
ต้องดูแลจากภายในนะครับ
นะครับเท่านั้นพอใช่ครับ
สู่ภายนอกนะครับอย่า
นะ
อย่าไป ไปนั่นนะเดี๋ยวติดเชื้อ
ภายนอกก็ต้องระวังพี่ภายนอกก็ต้องระวังอย่างที่บอกคือไม่ใช่โอ้โห
ครับผม
น้ำยาล้างสวนล้างโอ้ทุกอย่างมัน
เออ ครับ
ไม่ได้นะครับแล้วก็บางคนเคยใช้
เพราะคุณก๊อฟเคยพูดแล้วไม่มีหายหรอกครับ มันเกิดจากภายใน
บางคนไปใช้ยาเหน็บนะหรือว่าใช้ยาเหน็บตลอดเนี่ยนะซึ่งเป็นยาปฏิชีวนะนะอันนี้ก็ต้องก็ต้องใช้เวลานิดนึงนะนะโอกาสที่ร่างกายของเรามันจะคุ้นชินกับกับยาปฏิชีวนะหรือยาแก้อักเสบเหล่านั้นเนี่ยนะแล้วมันก็ดื้อยาไงพี่
ครับ อ๋อ ครับ อืม
นะดื้อยาก็ต้องใช้แต่มั่นใจว่าเมื่อเราใช้ผลิตภัณฑ์ต่างๆเหล่านี้อย่างต่อเนื่องแล้วคุมเรื่องของอาหารอย่างดีแล้วเนี่ยนะครับ
ต้องแรงต้องใช้ ครับ
ภาวะหรืออาการที่เป็นจะต้องดีขึ้นไม่เกินสิบห้าวันต้องดีขึ้น
ดีขึ้น โอ้โฮอย่างเงี้ยนะ ทำตามคำแนะนำของคุณก๊อฟอภิพลจิตแก้วนะครับ
นะไม่เกินสิบห้าไม่เกินสิบห้าวันครับนะ นะถ้าเกิดว่ามีปัญหาเรื่องของประจำเดือนมาแล้วปวดท้องประจำเดือนเลือดมาเป็นริ่มเป็นก้อนด้วยก็อาจจะต้องเพิ่มมื้อเย็นเป็นบีมอพิงค์สองเม็ด
นะครับจะได้มี ครับ
เช้าหนึ่งเม็ดเย็นสองเม็ดแล้วก็บีมอสิบพัทเช้าหนึ่งเม็ดเย็นหนึ่งเม็ดเหล่านี้ร่วมไปด้วย
อื้อฮือยิ่งดีเลยนะครับ
นะครับก็ ก็จะแนะนำให้ให้ให้อาจจะต้องดูแลสุขภาพให้ดีหน่อยนะแล้วก็ร่วมด้วยช่วยกันนะครับพี่
ครับ